เดี๋ยวใจกูจีบยิ่งไม่ได้ ถ้ากูได้กับน้องเจ้านี้มึงได้หนังรำอยู่แล้ว น้องดาวเรื่องจะเป็นดาวกลางใจของปีทอง แต่ว่ากูว่าไม่มีตังค์ แต่แม้ถ้าเป็นเปล่าตายนั่นเนี่ยมึง ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์เลย เออ กูถือว่าใต้ต้องได้กับน้องดาวเรื่องแต่ทำใจให้กูทำใจให้ทำปลื้อนี่ กูนอนไหนตีบก็ได้ มึงไอ้กูทำเป็นเออถ้ากูได้กับน้องดาวเรื่องมึง ทำใจกูทำปลื้อทำได้เป้เออ เอามาเอาลงไอ้ที่เออ กูตาเลยถ้าสมมติว่าไอ้ต้องได้กับน้องดาวเรื่อง ไอ้ต้องนะกูยอมให้มึงอมกี่มาแล้วผลใส่หน้ากูเลย แน่ไหมแล้วแน่กี่มานั่นไอ้ตอกนั่น อ๋อกี่มาไอ้ไร แม่มคนอมแรงว่าตกผลนั่น มันดีเป็นนะเดี๋ยวให้กู เออ กันโบยไตจีบยิงมาแต่เรื่อง แก้ว กูยังไปเล่นเล่นไอ้โต๊ะเล่นกับคนปัดปัน คุณไปเรื่อยเหยียดแม่ลักกี้ยางเปืนแล้วเขียนจดหมายใส่ปลอกไว้เจ้าส่วนกัน ช่วยเดือดแม่มตั้มกี้เป็นไรใส่กี้ใหม่ คุณลักแล้วไม่ได้ราคา เดี๋ยวก้องลักยังไงดีอ๋อแต่เสียงว่าโบตัดเองเรา ไปลักกี้ยางเปืนลักแล้วไม่ได้ราคาเลยลักทำบ้าเลย พอไปใกล้วัวจีนด่ากูละรู้จะใส่ขี้ใหม่มักเลยงาว่าจะไม่หลับสูยังมา กูบอกโอ้แต่กูเขียนจดหมายใส่จอก กูลงเจอเรียบร้อยนี่นายโต ช่วยไงเจ้าของสวนรู้นี่หัวชัก โจรตึงเจ้าของสวน ทำกี้กรุณาลดกี้ใหม่หรือไม่ต้องใช้มาเลยก็ดี พ่อโลจากบ้านเด็กตีตอนนั้นตอนนั้น แต่แหนมตามตึงเลือดเลย อันเออ บ้านักหน้าคนกัดบ้า แต่เรื่องแต่พวกเราว่าแกเรื่องแต่พวกเราว่าช่วย กูแต่งงานแกกับเคยน้องดาวเรื่องไหมงิงเออมันจะกี่วันนี้แล้วนี่ น้องดาว น้องดาวกะ
ค่ะ
น้องน้องดาวไปงานแต่งงานพี่ทองไหม
ตายแล้วพี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ไอ้ยา มีพ้นแกว่ามีพ้น จริงเหรอว่ากูแต่งกับมันเดี๋ยวมันโรตีเดี๋ยวมันจะมันโรตี เอาแต่แต่งดูเจ้าเจ้าไปโรตี มันแต่งกับกูก่อนอ้าว ก็แต่งที่คนเลยแต่งเจ้าบ่าวคนไปแต่งเจ้าเจ้าเรา นั่นไม่ใช่โรตีนะกูแต่งกันมัน ก็ได้ตกกำลงไม่ใช่บักนอนเรา เออได้ลำมันนะ
พี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ครับ
แต่งวันไหนอ่ะ
ไม่กี่วันนี้ครับ
ตายแล้วพี่ชายของน้องจะแต่งงานแล้ว
เย้
ผู้หญิงคนนั้นใครที่มันโชคดีเหลือเกินไอ้จ้า
ใจเดี๋ยวนั้นวะ ได้เมียแล้ว
เนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดแหล่ตู้เย็นแล้วใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ ตัวเย็นเมียหลวงก็ยังเจอรี่แต่ว่าโอ้ยอ๋อ คลุกไปใจไว้เมื่อกี้ไต
ไอ้หนุ่มแรกแล้วก็ตายจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตัวเย็นเมียน้อยปืดปั๊บปอบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ แปดดีกรี แช่ไว้ให้ผอมมึง ไก่มันกินละแปดดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกขปาเป็นละ ชมเกาหลี อันนี้ติดใจเวียนใจเวียนเออ เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาปองแห้งก้องดูแต่ที่บำรุงเป็นแล้วตัวเย็นเมียน้อยอ่ะตัวเย็นเมียล่วงรวยไรเปิดปอบแต่ไก่ไก่ในตังอยู่นวลกวักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับไก่ไก่กวักไม่ออกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลนอยู่ไปแล้ว แต่ไม่พัฒนาเลยไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินซีกูดเราแดกข้าวบูดกันนี่ตายแล้วอัน ป้าเราไปหนังห้องอาหารมาไงจ้า กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวอ่ะกูว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเจ็ดกว่าปิตูกันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิตูออกจากบ้านไม่ใช่มันปิตีอ๋อตู้บ้านเออ ข้าเมียลงไปปิตูบ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบ้งครึ่งเมียไม่มาตีพอเรียกเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หัดเนื้อมาจึงขึ้นความรถ พอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถตึน เปิดไอ้ที่หวะ รถร้อยรถเครื่องอ่ะแต่เปิดได้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเรา เราตั้มว่าเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพี่จอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นต่ำร้อยกลมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ราคาดาที่ได้กว่าเพื่อนน้องเย็นมั่งเร็วปิดจอกแล้ว เออยับลุยลุยแล้วเปียวะ นี่ลำลุยลุยมาแต่น้อยไม่ลุยลุยเพื่อรถน้ำแกงมาจุนโบงอยู่แล้วอ๋อ ข้าวป่าปั๊มมึงเอากู สามวันต่อได้ตึงร้านอาหารนี่กินข้าวซอยข้าวโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตึงหนังจังอาหาร ทีนี้กูว่ากินไรจังแต่น้องคุณเลี้ยงกับมึงเนี่ยตาหน้าเมียร่วง ถ้าเมียอยากให้เด็กเจอพอรายการอาหารมาให้รายการอาหารเออมาตึงเมียก็